เห็นว่าเปอเคอตั้ง กลางพาอย่าฟ้าวอยาก ย้านแม่นเป็นตอนง่วน กินแล้วสิบ่ยืน พี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจเราๆ ท่านๆ ทั้งหลาย ความหมายผญาบทนี้เห็นว่าผู้ดีวจีเพราะไพเราะก็อย่าเพิ่งวางใจ เพราะอาจเป็นคนคดในข้องอในกระดูก เหมือนได้ยินเสียงมอมอก็อย่าไปว่าเป็นเสียงวัว อาจจะเป็นเสียงเสือก็ได้ ก็คือสอนให้เป็นคนรอบคอบนะครับ ให้รู้จักพิจารณาในเรื่องต่างๆ ให้รู้จัก เขาเรียกว่าความละเอียดละออในการกระทำ คำว่ารอบคอบเนี่ยมันหมายความว่าเป็นคนที่มีอุปนิสัย ใจคอที่มีความระมัดระวังอยู่ในตัว จะบอกว่าเป็นคนใจเย็นก็ได้ จะบอกว่าเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความตั้งใจ ทำอะไรด้วยความละเอียดก็ได้ อาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ชัวร์ประมาณนั้น บางคนก็อาจจะไม่พอใจในการทำงานชักช้า ทำอะไรชักช้า แต่บางคนเขาชักช้าก็เขาอาจจะไม่ผิดพลาดอะไรง่ายๆ เพราะเนื่องจากการกระทำของเขาล้วนแล้วแต่มีการพินิจพิจารณาเป็นระบบเป็นขั้นตอน พูดง่ายๆ ว่าเรียงลำดับขั้นตอนการกระทำได้อย่างชาญฉลาด งานแต่ละอย่างออกมาก็เลยมักจะเป็นผลงานที่ดีมีคุณค่า ไม่ได้ทำเอาแบบสุกเอาเผากินประมาณนี้ ทำด้วยความระมัดระวังทุกขั้นตอน ผลที่ออกมาก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แล้วก็หาข้อจุดบกพร่องหรือผิดพลาดไม่ได้ เนื่องจากทำด้วยการพิจารณาอย่างแยบคายหรือมีความรอบคอบในการกระทำ ตัวนี้เป็นจุดดีจุดหนึ่งของความรอบคอบครับ เพราะความรอบคอบมันตามมาด้วยความรอบรู้ ความรอบรู้มันตามมาด้วยความเฉลียวฉลาด มันควบคู่กันไป ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม